สวัสดีค่ะ วันนี้มีคนสอบถามเข้ามา อายุรถเนี่ยเกิน เจ็ด ปีแล้ว แล้วเผอิญว่าป้ายทะเบียนเนี่ยหล่นหายไป แล้วรถผมยังติดไฟแนนซ์อยู่นะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นคนละจังหวัด ตอนนี้อยู่จังหวัดหนึ่ง ป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นคนละจังหวัดเลย แล้วก็พอเอารถไปตรวจสภาพก็เลยไม่ผ่าน เพราะว่าไม่มีป้ายทะเบียน ดังนั้นก็เลยต่อภาษีไม่ได้นั่นเองนะคะ คำถามนี้มีคำตอบแล้วค่ะ ไปหาข้อมูลมาให้แล้ว อันดับแรกนะคะ เราจะต้องไปทำทะเบียนมาใหม่ก่อนนะคะ แล้วสองค่อยเอารถไปตรวจสภาพ สามถึงจะไปต่อภาษีได้นั่นเอง ทีนี้เราจะมีทะเบียนใหม่ได้ยังไงนะคะ การที่ป้ายทะเบียนรถหายเนี่ยไม่จำเป็นต้องแจ้งความนะคะ อันนี้เป็นคำตอบจากกรมขนส่งทางบกเลย แบ่งเป็นสามแบบด้วยกัน ก็คือแบบที่รถเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเรียบร้อยละ ก็ใช้เล่มจริง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของรถ ถ้าไม่ไปเองก็มอบอำนาจ ไปที่ขนส่งเลยค่ะ บอกว่าขอทำป้ายทะเบียนใหม่นะคะ แบบที่สอง อันนี้รถยังติดไฟแนนซ์อยู่ ก็เอาเล่มจริงนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เช่าซื้อ หนังสือรับรองจากไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็หนังสือมอบอำนาจจากไฟแนนซ์พร้อมสำเนาบัตร สมมุติว่าตอนนี้คุณอยู่ขอนแก่น ป้ายทะเบียนรถที่หายไปเนี่ยยังจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ให้ไฟแนนซ์เขาติดต่อขอทำป้ายทะเบียนใหม่ที่ขนส่งจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ แบบที่สามนะคะ ก็คือเป็นแบบที่เป็นรถนิติบุคคล อันนี้ก็ใช้เล่มจริงเหมือนกัน สิ่งเพิ่มเติมมาก็คือหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล สำเนาบัตรเนี่ยเอาสำเนาบัตรประชาชนผู้มีอำนาจลงนามนะคะ แล้วก็หนังสือมอบอำนาจกรณีที่ไม่ได้ไปเอง หลังจากที่เราเอาเอกสารไปที่ขนส่ง แล้วไปขอทำป้ายทะเบียนใหม่ เสียค่าธรรมเนียม เสียค่าป้ายทะเบียนใหม่เรียบร้อย ขนส่งเขาก็จะให้ใบเสร็จมา ป้ายเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทันทีนะคะ แต่ว่าอ่ะตอนนี้ภาษีอาจจะขาดแล้ว เราจะไปต่อภาษีไง เราก็เอาใบเสร็จเนี่ยค่ะ ไปแนบเลย เอารถเข้าไปตรวจสภาพนะคะ ตลอใกล้บ้านที่ไหนก็ได้นะคะ ใบเสร็จตัวเนี้ยก็เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยได้มีป้ายทะเบียนแล้วเรียบร้อย พอตรวจสภาพผ่านนะคะ ซื้อพรบก็สามารถไปต่อภาษีได้เลยนะคะ ทีนี้คำถามต่อเนื่องซึ่งลูกค้าท่านนี้ถามมาเพิ่มเติมก็คือว่าถ้าจะทำปหนึ่งด้วยต้องรอต่อทะเบียนให้เสร็จก่อนไหม คำตอบก็คือไม่ต้องนะคะ พรบหรือภาษีเนี่ยเป็นภาคบังคับนะคะ ส่วนปหนึ่งเนี่ยเป็นประกันภาคสมัครใจจะทำตอนไหนก็ได้ไม่เกี่ยวกันนะคะ ส่วนต้องการอยากจะรู้ว่าซื้อที่ไหนถูก ซื้อบริษัทไหนดี ซื้อแบบไหนถึงจะคุ้ม อันนี้ติดต่อหลังไมค์ได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้มีคำตอบก็หามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ เอาไว้โอกาสหน้ามีอะไรสอบถามเข้ามาใหม่ได้ วันนี้สวัสดีค่ะ